เอาจริงๆแล้วเนี่ยไส้ในทุกอย่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ in line นะครับแล้วมีมุมเล็กๆที่ดีกว่าคาดด้วยนะครับซึ่ง keyword หลักๆเนี่ยที่แบ่งสองประเด็นเนี่ยคือในเรื่องของตัวดอกเบี้ยกับเรื่องของตัว คิว ที เนี่ยจะได้ว่า สัญญาณของตัวดอกเบี้ยเนี่ยมีมุมมองที่บวกขึ้นก็คือเขามองว่าโอเคการแก้ปัญหาของตัวเงินเฟ้อเนี่ยต้องใช้ดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นขึ้นมาแล้วก็เร่งขึ้นเนี่ย เขามองอีกสองครั้งก็คือการประชุมเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมเนี่ยอาจจะดึงตัวดอกเบี้ยขึ้นมา ห้าสิบ basis point นะครับก็เป็น key ที่แน่นอนไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องที่ตลาดพูดคุยกันแล้วแล้วจริงๆเนี่ยตลาดพูดคุยกันมากกว่านั้นด้วยคือตลาดมองในภาพรวมสามครั้งนะครับในโมเมนตัมของเดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็กันยาเนี่ยอาจจะเร่งขึ้นสามครั้งเลยแล้วก็หลังจากนั้นอีกสองครั้งเนี่ยคือพฤศจิกับธันวาเนี่ยจะปรับขึ้นสักประมาณยี่สิบห้า basis point เพราะเชื่อว่าจุดนั้นเนี่ย ใช้ห้าสิบ basis มาสามครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเริ่มแผ่วแล้วนะครับปลายปีก็ใช้การขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ท้ายสุดเนี่ยจะเห็นว่าทิศทางของตัวเลขที่เมื่อวานออกมาคือมองเพียงแค่การปรับขึ้นเนี่ยห้าสิบ basis point สองครั้งนะครับก็ทำให้ expectation ของตัวดอกเบี้ยในช่วงของปลายปีเนี่ยจากเดิมที่เราจับตาในเรื่องของตัว Fed Fund Rate เนี่ยมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องมือที่มาจับเนี่ยในเรื่องของตัว sentiment ของตลาดคือ Fed Watch ทู เนี่ย report ว่าสิ้นปีนี้เนี่ยตัวดอกเบี้ยนโยบายของตัว Fed เนี่ยอาจจะอยู่ในโซนสักประมาณกรอบบนเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ แต่ท้ายสุดเนี่ยพอการ
อือฮึ
report เมื่อวานโทนต่างๆเนี่ยมองแค่การขึ้นสองครั้งครั้งละห้าสิบ basis point เนี่ยมันทำให้โทนของตัว Fed Watch ทู เนี่ยทิ้งตัวลงมาเลยนะครับก็คือลงมาเหลือในกรอบเนี่ย
อืม
สองจุดห้า จนถึง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ
โอเค
ไม่ได้มองแล้วว่าเดือนเก้าเนี่ยต้องขึ้นอัดขึ้นไปอีกห้าสิบ basis point อันนี้
อือฮึ
จริงๆมันเป็นข้อที่ผมว่าอันนี้เป็นข้อดีนะครับข้อดีข้อหนึ่งเลยแหละที่ลดโทนแล้วจะเห็นว่าสัญญาณของความน่าจะเป็นในในรอบที่จะถึงเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ดึงขึ้นไปถึง
อือฮึ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่า ทิศทางของตัวดอกเบี้ยรอบนี้ก็คือใช้แค่ห้าสิบ basis point ก็พอแล้วดังนี้ key พวกนี้มันตอบโจทย์อะไรมันตอบโจทย์ว่า ความกังวลก่อนหน้านั้นที่เรากังวลว่าเฮ้ยดอกดอกเบี้ยเนี่ยต้องเร่งตัวขึ้นมากๆเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยตลาดมันก็ price ไปในระดับหนึ่งแล้วมันสอดคล้องกับตัวรายงาน การประชุมเฟดที่พูดออกมาแล้วเนี่ย key นี้ก็คือคือมันจะบอกว่าตลาดก่อนหน้านั้นคือตอบรับปัจจัยลบๆเนี่ยไปในระดับหนึ่งที่มากพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้แย่มากกว่าที่ตลาดคาดตลาดก็เลยมองตีความเนี่ยเป็นตีความเป็น slightly positive ขึ้นมาเล็กๆด้วยซ้ำไปนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยดึงกลับขึ้นมาค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ตอบอยู่อีกขาหนึ่งในเรื่องของตัว คิว ที เนี่ยแน่นอนรายงานการประชุมเฟดรอบนี้เนี่ยยัง ไส้ในเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับการ report หลังหลัง meeting รอบที่ผ่านมานะครับก็คือสัญญาณของการใช้ คิว ที รอบเนี่ยก็จะ มีการเริ่มใช้นะครับครั้งแรกก็คือเดือนมิถุนายนนะครับคือเดือนหน้านะครับจากเดิมเนี่ยตอนนี้ balance sheet ของเฟดเนี่ยสูงมากสูงถึงเลเวลสักประมาณ แปดจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับต้องบอกว่า จากการทำ คิว อี รอบนี้ของตัวอเมริกาเนี่ยทำให้ balance sheet ของตัวเฟดเนี่ยบวมมากๆดังนั้นเนี่ย key นี้เป็น key หนึ่งที่เขาต้องใช้ quantitative tightening นะครับก็คือการปรับลดตัว balance sheet ลงมานะครับก็สัญญาณของการลดเนี่ยยังเป็นกรอบเดิมนะครับก็คือมองว่าช็อตแรกเนี่ยคือจะลดลงมา สักประมาณ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านหมื่นล้านเหรียญต่อเดือนนะครับก็คือในขาของตัวพันธบัตรเนี่ยลดลงมา สามหมื่น ล้านแล้วก็ในขาของตัว Mortgage Backed Security เอ็ม บี เอส เนี่ยลดลงมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หมื่นล้านนะครับแล้วก็มองไปอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยคือเขาเริ่มตั้งแต่เดือนหกมองไปอีกสามเดือนข้างหน้าไปที่เดือนเก้าเนี่ยสัญญาณของการลด คิว อี อ่า คิว ที เนี่ยก็จะเร่งตัวขึ้นมาอ่า อีกช็อตหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่นตัวพันธบัตรเนี่ยจากลดที่ สามหมื่น เนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นลด หกหมื่น นะครับแล้วก็ในขาของตัว เอ็ม บี เอส เนี่ยจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า หมื่นเนี่ยก็จะขึ้นไปเป็น สามจุดห้า หมื่นล้านโดยสรุปก็คือ เอ่อเดือนหกเนี่ยจะปรับลดตัว คิว ที Balance Sheet ลงมาเนี่ยที่สักประมาณ สี่จุดเจ็ดห้า หมื่นล้านนะครับแล้วก็เดือนเก้าเนี่ยจะขึ้นเป็น เก้าจุดห้า หมื่นล้านซึ่ง
โอ้
ไม่น่าตกใจเพราะว่าจุดพวกนี้เป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างเขาเรียกว่า เหมือนกับที่การประชุมเฟดรอบที่ผ่านมาเนี่ยที่หลังการประชุมเนี่ยเรารู้แล้วว่าเดือนหกเขาจะทำ คิว ที นะครับทุกอย่างก็เลยข่าวตัว
อืม
คิว ที in line ข่าวของตัวดอกเบี้ยเนี่ยมี positive surprise ขึ้นมาเล็กๆนะครับในการที่กดกรอบเนี่ยแค่สิ้นปีที่
อือฮึ
สองจุดเจ็ดห้า นะครับประมาณนี้ครับ
อือฮึ อาจารย์เพชร เพราะฉะนั้นก็คือแปลว่า โอเค ดอกเบี้ยยังเป็นเทรนด์ขึ้นเนาะ แต่ว่าจะไม่ได้ขึ้นแรงขึ้นชัน แล้วก็ขึ้นในระดับหนึ่ง ใช่ไหมอาจารย์เพชร คราวนี้ถ้า ถ้าทิศทางมันเป็นแบบเนี้ย มันจะมี sector ไหนที่ดูจะ เฮ้ย ผ่อนคลายจากช่วงก่อนเครียดมาก ตอนนี้จะเครียดน้อยลง ราคาหุ้นมันจะได้กระดิกกระดิกกันมาบ้าง มี sector ไหนที่น่าสนใจไหมอาจารย์เพชรกับรายงานการประชุมเฟดเมื่อคืนนี้ฮะ
ตัวที่ลิงก์กับตัวดอกเบี้ยอย่างชัดเจนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแน่นอนครับคือ Finance ครับ
อา
Finance เป็นตัวหนึ่งที่เวลาแนวโน้มของเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยคนจะกลัวเนาะคนจะกลัวแบบอุ๊ย
ของติดลบ ฮะ
cost ต้นทุนของตัว Finance เนี่ยมันจะขึ้นด้วยไหมนะครับขณะที่ฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ต่างๆก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงต่างๆมันก็เลยกลายเป็นว่าหน้าหุ้นพวกเนี้ยไปไม่ค่อยเป็นในช่วงที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้จริงเนี่ยคือ เอ่อตอบโจทย์คืออย่างแรกอย่างแรกในเรื่องของ fact จริงๆเนี่ยสัญญาณของตัวนักวิเคราะห์เนี่ยเขามีการใส่เรื่องของตัวเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นในเรื่องของตัว cost ต้นทุนในการออกบอนด์ออกอะไรต่างๆของตัวกลุ่ม Finance เนี่ยไปอยู่แล้วนะคือไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจคือเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นนักวิเคราะห์ในกลุ่ม
อา
Finance เนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับก็ใส่ไปแล้วเพียงแต่ว่า
อือฮึ
key เนี้ยถ้าเกิดท้ายสุดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแบบเร่งมากๆอย่างสมมติว่ามองว่าปลายปี สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นว่ามองปลายปีเหลือ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยที่ทำแบบนี้ก็ถือว่า อัดอะไรแย่ๆไปแล้วอะมันก็มีอาจจะมีจังหวะที่ผ่อนคลายนะครับแต่ในเชิงของนักวิเคราะห์ผมว่าก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
cushion น่ะคือคงไม่ได้มีการปรับแก้โมเดลอะไรต่างๆแต่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเกิดเซอร์ไพรส์ได้ถ้าเกิดทุกอย่างมันไม่ได้แย่กว่านั้นเนาะดังนั้นเนี่ย keyword ก็คือหุ้นตัวเนี้ยหุ้นกลุ่มพวกเนี้ยมันโดนกดมาเยอะดังนั้นเนี่ย
อือฮึ
สัญญาณในช่วงถัดไปถ้า loan growth กลับมาได้ control เอ็น พี แอล ได้แล้วก็ cost ไม่ได้แย่อย่างที่ทุกคนคิดเนี่ยจุดพวกนั้นก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการดึงหน้าหุ้นพวกนี้กลับขึ้นมาได้บ้างนะครับ
อืมอ่ะมีหุ้นให้เล่น
valuation ก็ก็ถือว่า ปรับลงมาจนอดีตเนี่ยหน้าหุ้นพวกนี้มันเหมือนเสพเสพติดกำไรที่ หล่อมาก new high มาก new high ทุก quarter อะไรเงี้ยนะครับช่วงหลังเนี่ยมันมันแอบจะไม่ใช่แล้วโดน policy risk เข้ามากดดันมากนะครับก็ทำให้หน้าหุ้นกลุ่มพวกนี้อาจจะถอยลงมาบ้างก็เป็นการเคลียร์ valuation จากโซนที่แบบ ตลาดให้พรีเมียมมากๆก็กลายเป็นว่าให้ discount แล้วเนาะโซนนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการคิดว่า คงไม่อยากที่จะลงแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าการจะกลับไปไปก็ต้องต้องใช้ earnings กลับมาเป็นตัว back นะครับก็ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมา earnings เขาก็ถอยเหมือนกันแหละนะครับก็ก็ โมเมนตัมกลายเป็นว่าเลือกหา selective buy แล้วก็อาจจะมองการลงทุนระยะกลางยาวเนี่ยหน้าหุ้นพวกนี้อาจจะกลับขึ้นมา outperform ได้ถ้าเกิดกำไรหรือว่าการ control เอ็น พี แอล เนี่ยทำได้ดีนะครับ